สนับสนุนโดย SK 999 ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บพบกับพวกเราสองคนนะครับในรายการคุ้ยข่าวบันเทิงครับผมวันนี้ประจำวันจันทร์นั่นเองครับผมวันจันทร์ที่
คุยข่าวบันเทิงค่ะ ค่ะ
17 หลังจากที่ทุกคนแบบว่า ดีใจ
ค่ะ
กับหวย <laughs> หรือจะเสียใจกับหวยนะครับนะก็กินกันไป
<laughs> ค่ะ
จะกินแกบกินเงินกินทองแล้วก็ว่ากันไป
<laughs>
นะแต่ว่าคุ้ยข่าวบันเทิงของเราข่าวบันเทิงก็ยังแน่นอยู่แล้วก็เป็นข่าวที่เรามาอัปเดตเป็นแบบว่าเป็นวันๆกันไปนะมาข่าวแรกกันเลย
ค่ะ
ใครที่แบบว่าติดตามข่าวสารนะช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมานี้เขามีคอนเสิร์ตคุณปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์
ค่ะ
อยู่ที่เมืองทองธานีเดี๋ยวให้น้องเบลชูพาดหัวนิดนึงเขาบอกว่าปูพงษ์สิทธิ์ฉุนมากด่ายับเลยแจกกล้วยแจกสัตว์ เลี้ยงสมัยที่เขาเอาไว้ไถนาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ให้กับวัยรุ่นที่แบบไปพังคอนเสิร์ตเขา มีเดี๋ยวเรามาพูดคร่าวๆก่อนเดี๋ยวเรามีภาพให้ดูด้วย
ค่ะ
นะครับนะเขาบอกว่า ทำให้มีแฟนเพลงนั้นถึงกับบาดเจ็บจนโชว์ต้องล่มศิลปินเพื่อชีวิตดังระดับประเทศประกาศขอโทษแฟนเพลงที่ตั้งใจมาดูดนตรีด้วยความเศร้าเตรียมจัดคอนเสิร์ตใหม่เพื่อชดเชยอีกครั้งพร้อมระบบรักษาความปลอดภัยจะดีกว่านี้
ค่ะ
นะครับถือเป็นสุดยอดแห่งปรากฏการณ์คอนเสิร์ตที่แฟนเพลงเพื่อชีวิตหลายคนรอคอยก็ว่าได้ครับผมสำหรับมหกรรมคอนเสิร์ตครั้งยิ่งใหญ่สิงห์คอร์ปอเรชั่นร่วมเปิดตัวหัวใจเพื่อชีวิต 25 ปีพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตที่เขาเตรียมมาครบรอบ 25 ปีปูพงษ์สิทธิ์
ค่ะ
ก็จัดใหญ่เหมือนกันนะอยู่ที่เมืองทองธานี เขาจัดกันที่ลาน Active Square หน้า Impact นะจะเป็นลานกว้างๆนะครับนะเขาไม่ได้จัดข้างในนะครับเมื่อช่วงวันที่
ค่ะ
15 นะครับนะวันเสาร์ที่ผ่านมาท่ามกลางกลุ่มแฟนเพลงของพี่ปูพงษ์สิทธิ์นะ
ค่ะ
เยอะมากเขาบอกว่าเกือบแสน
อืม
ก็ไม่ถึงหรอกแต่เขาก็พูดไปให้เว่อร์ๆอย่างนั้นแหละนะครับนะ
<laughs> ค่ะ
โดยผู้สื่อข่าวของเรานะครับได้รายงานกันของ ได้รายงานบอกที่งานนั้นคือน้องแอร์ของเราไปน้องแอร์รายการ
ค่ะ
I Love ดารานี่แหละของเราไปนะก็บอกว่า ภายในงานนั้นก็ปกติตอนแรกแต่เขาก็จะมีรั้วกั้นก่อนที่จะเข้าไปดูคอนเสิร์ตก็ต้องแลกบัตรตรวจดูบัตรตรวจดูสัมภาระตรวจดูนู่นนี่นั่นก่อนจะเข้าไปก็จะมีรั้วเหลืองๆกั้นไว้
อืม ค่ะ ค่ะ
สักพักหนึ่งเขาก็บอกว่าเมื่อคอนเสิร์ตกำลังจะเริ่มขึ้น ด้านวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งแหละไม่รู้ว่าเป็นอะไรมาจากไหนคึกมาจากไหนไม่รู้ทะเลาะแล้วก็ตีกันแล้วก็แบบเหมือนจะเข้าไปพังรั้วกันแล้วก็เหมือนกับว่าทำให้เกิดมีลูกหลงทำให้ได้รับบาดเจ็บกันไปนะครับนะแล้วก็
อืม ค่ะ ค่ะ
ด้านศิลปินนะไม่ว่าจะเป็นคุณเป้อารักษ์นะคาราวานวงไม้อีโบลาสิงโตนำโชคก็เมื่อคอนเสิร์ตได้เริ่มขึ้นกลุ่มวัยรุ่นก็เข้ามาร่วมคอนเสิร์ตครั้งนี้ต่างก็โห่ร้องแล้วก็เต้นกันอย่างสนุกสนาน
ค่ะ อืม
เริ่มไปแล้วได้สักพักหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็มีการขว้างแก้ว มีเรื่องกันไง
อืม
ขว้างแก้วก่อน
ค่ะ
ขว้างแก้วแล้วก็ขว้างขวดไม่รู้ว่าขวดอะไรนะ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าเป็นขวดลีโอ <laughs> ขวดเบียร์ขวดอะไรหรือเปล่านะที่เขาจะชอบขว้างกันนะครับนะแล้วก็ยกพวกชกต่อยกันขึ้นตั้งแต่หัววันเลยคือคอนเสิร์ตเพิ่งเริ่ม
อืม ค่ะ
นะครับนะจนทำเอาแฟนเพลงของปูพงษ์สิทธิ์เริ่มถอยห่างจากกลุ่มวัยรุ่นดังกล่าว จนกระทั่งเวลา 3 ทุ่มนะครับถึงเวลานั้นศิลปินเพื่อชีวิตปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ขึ้นเวทีเปิดการแสดงคอนเสิร์ตบรรดากลุ่มวัยรุ่นก็ได้แสดงการโห่ร้องอีกครั้ง
ค่ะ
จนถึงเพลงแกเพื่อนฉันก็ได้เกิดการชกต่อยกันอย่างชุลมุนอีกครั้งหนึ่ง
<laughs>
ตอนแรกคิดว่าจะมีแต่คาราบาวนะที่แบบว่าพอบัวลอยขึ้นมาปุ๊บแล้วจะตีกันเลย
ค่ะ ที่ไหนได้เอาให้อีกหนึ่งคนพี่ปูพงษ์สิทธิ์
ขอสักเพลงเหอะนะมาเลย
<laughs> ค่ะ
ฉันพร้อมแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นเพลงแห่งการรบ
ค่ะ
ราฆ่าฟันกันนะครับก็มีการปาขวดปาแก้ว ปาไม้วิ่งเอาไม้ฟาดกันปาระเบิดปิงปอง
ค่ะ อืม
มันเอามาจากไหนวะ
เอาเข้าไปได้ยังไงอะ
มันเอามาจากไหนระเบิดปิงปองอ่ะคือ
ค่ะ ต้องผลิตเองแล้วแหละอย่างเงี้ย
ผลิตเองอยู่ข้างในไงคือแบบว่าเอาชิ้นส่วนมาไปใส่กระเป๋า
<laughs>
แล้วพอเริ่มต้นอ่ะคือเขายังไม่เปิดไงนั่งรออยู่ไม่มีอะไรทำทำระเบิดปิงปอง
ค่ะ ก็ระหว่างรอศิลปินก็หาอะไรทำไง
ตำเขาเรียกตำอะไรตำชนวนอ่ะ
<laughs>
ตำแล้วก็นั่งฟังเพลงชิวๆไปพอถึงก็เอาเพลงนี้แหละจะปาและ
ค่ะ <laughs>
ประกอบปิงปอง <laughs> เสร็จปุ๊บพอแกเพื่อนฉันขึ้นมาปุ๊บระเบิดขว้างเลยปัง
ตุ้ม อืมค่ะ
เรียบร้อยนะครับก็ทำให้แฟนเพลงเราได้รับบาดเจ็บกันนะครับนะก็
ค่ะ
และอีกทั้งนะพงศิษฐ์คัมภีร์ก็ได้หยุดการแสดงคอนเสิร์ตไปประมาณเกือบ30นาทีพร้อมพูดประกาศผ่านไมโครโฟนบนเวทีท่ามกลางเสียงโห่ร้องของกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุของบรรดาแฟนคลับที่มาชมดนตรี
ค่ะ
ดังกล่าวด้วยคำว่าออกไปออกไปโดยปูพงศิษฐ์ได้พูดบนเวทีว่าพี่น้องครับ
อืม ค่ะ
<laughs> รู้ไหมครับว่าทำอย่างนี้แล้วคนอื่นเขาเดือดร้อน
<laughs>
ไอ้คนที่แย่งที่เองอยากตีมันก็ฉลาดพอๆกับเองแหละวิ่งเก่งพอๆกับเองแหละ
ค่ะ
เห็นเก้าอี้ไหมมันล้ม มีความสุขไหมเพราะเก้าอี้ มันมีแต่คนแก่ คนที่แบบนั่งเก้าอี้มีแต่คนแก่
ค่ะ
นะครับนะแล้วก็โรงเรียนช่างมัน โรงเรียนช่างมันไม่เจริญเพราะพวกมึงนี่แหละมึงจะเรียนืช่างทำหาพ่อมึงเหรอ
อ ม <laughs>
<laughs> อันนี้พี่ปูพงศิษฐ์กล่าวโดยคร่าวๆนะครับนะก็เป็นหลังจากนั้นก็มีความขอเมตตาสักพักหนึ่งด้วยความขอเมตตาเสียงระเบิดก็ดังขึ้นอีกโลกหนึ่ง
ค่ะ
นึกว่าอยู่ชุมนุมม็อบหรือเปล่า นะครับนะก็นี่แหละเดี๋ยวเรามีภาพประกอบนิดๆเล็กๆน้อยๆนะเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศในวันนั้นที่แบบว่ามีการชุลมุนกันนะเดี๋ยวมีช่างภาพเขาเก็บมาไปชมครับ
ค่ะ
ขอให้มีความสุข ที่สำคัญคือขอให้ทุกคนปลอดภัย ให้เกียรติกัน เคารพสิทธิ์กัน ใครเป็นนักเลงก็เป็นนักเลงไม่มีใครว่าไม่มีใครเดือดร้อน ใครอยากมีเรื่อง ก็นี่ไม่ใช่ที่ที่ซื้อบัตรแล้วมีเรื่อง ใครซื้อบัตร เสียสตังค์แล้วมีเรื่องคือไอ้โง่ ผ่านชีวิตชื่นชมโลกสวรรค์ได้เพียง15 ปี พี่น้องเอาเท้าของพี่น้องวางอยู่บนพื้นที่พี่น้องยืนอยู่ ประเทศของเราบอบช้ำมากพอแล้ว ผู้ใหญ่ก็โง่เป็นเด็กอย่าเสือกโง่ตาม พี่น้องครับ เรามีกลุ่มชี้เป้า เราควรตั้งรางวัลนำจับไอ้หัวโจกหัวโจกไม่ค่อยต่อยกับใครหรอกเพราะว่ามันขี้ขลาด มันก็จะบังคับ เป็นบังเหียนลูกน้องโง่ๆของมันทำเรื่องโง่ๆแทนมันไอ้ควย พี่น้องครับหันมาทางเบิร์ดนี่ เบิร์ดอุตส่าห์อาบน้ำแล้ววันนี้ธรรมดาไม่อาบเลย วันนี้อาบน้ำ อาบน้ำก่อนออกจากบ้านเพื่อมาร้องเพลงให้พี่น้องฟัง ลากตัวพี่หงาคาราวานซึ่งอายุ60 กว่าแล้วมาคารวะพี่น้อง ผมจะไม่ยอมให้ไอ้กระเลวลากเหล่านี้ทำลายชีวิตผมหรอก
เป็นยังไงครับ
ค่ะ
ก็ตามภาพที่เห็นแล้วก็หลังจากนั้นการแสดงคอนเสิร์ตก็เหมือนกับว่าจะได้ยุติลง
ค่ะ
ไม่ได้มีการแสดงต่อเป็นอย่างใดเพราะ
อืม
ถ้าเล่นต่อไปอาจจะเป็นระเบิดน้อยหนา
ก็จะ อาจจะเป็นระเบิดลูกใหญ่ไม่ใช่แค่เป็นระเบิดปิงปอง
<laughs> อาจจะไม่ใช่แค่ปิงปองอาจจะเป็น
<laughs>
M39
ค่ะ
แก๊สน้ำตา อะไรอย่างนี้
อาจจะมีมากกว่านี้ไง
ใช่บางคนอาจจะมีแบบว่านิวเคลียร์
อืม
ซ่อนอยู่ใต้คอนเสิร์ต
ขีปนาวุธอะไรพวกนี้
มากไป <laughs> นะครับนะอ่ะก็เดี๋ยวติดตามข่าวแล้วกันเขาก็คงเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็คงแบบมีคดีความต่อเนื่องแหละเพราะว่าเด็กวัยรุ่นกลุ่มนี้ก็คงต้องได้รับโทษได้รับความผิดก็คงต้องตามตัวมาแล้วก็ทำโทษตามวินัย
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืม
ของกฎหมายนั่นเองครับผม
ค่ะเดี๋ยวมาต่อกันข่าวที่2นะคะสาวนิวเคลียร์กับหนุ่มเพชรจ้าเนี่ยเขาประกาศคืนดีกันแล้ว
หลังจากที่
หลังจากที่
ครั้งล่าสุดเลิกกัน
เลิกกันไปเขาก็บอกว่าเพชรจ้ายามเมื่อลมพัดหัวนิวเคลียร์ประกาศคืนดีอดีตหวานใจงานนี้ได้พ่อแม่ฝ่ายหญิงเป็นกาวใจให้ค่ะรักๆเลิกๆกันมาเนี่ยเป็นอีกคู่ที่ได้รับฉายาคู่รักมาราธอนสำหรับคู่รักนักแสดงสาวนิวเคลียร์กับหนุ่มเพชรจ้าที่ออกมาประกาศผ่านสื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วว่า
อืม
ได้ convert แยกทางกับอดีตหวานใจดีเจมาดกวนเพชรจ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยสาวนิวเคลียร์เขาบอกว่าทนกับนิสัยบางอย่างของหนุ่มเพชรจ้าไม่ได้
ครับ
ขณะที่หนุ่มเพชรจ้าเองนะคะเขาก็เก็บตัวเงียบไม่ยอมออกมายืนยันอะไรเลยว่าเรือรักของตัวเองนั้นได้ล้มลงแล้วอย่างที่เป็นข่าวหรือไม่ล่าสุดในงานกิจกรรม Exclusive Party Heineken Crack the Ultimate Case Party ที่จัดขึ้นไปที่ห้างเซ็นเมื่อวันก่อนนะคะ
อืม
ดีเจหนุ่มเพชรจ้าเนี่ยเขาก็ได้ ออกมาบอกว่าเรื่องเลิกรานั้นเป็นอย่างที่ข่าวออกมาใช่หรือไม่แต่ว่า ผู้สื่อข่าวเนี่ยยังไม่ทันที่จะเอ่ยปากถามเลยเจ้าตัวก็บอกว่า
อืม
กับนิวเคลียร์เนี่ยได้ควงแขนคืนดีกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืม
ผู้สื่อข่าวก็เลยถามต่อว่าคุณพ่อคุณแม่ของฝ่ายหญิงเนี่ยสนิทกับเราใช่หรือไม่หนุ่มเพชรจ้าแจ้งว่าตนนั้นสนิทสนมกับคุณพ่อคุณแม่ของฝ่ายหญิงค่ะจึงเคลียร์เรื่องที่เกิดขึ้นได้ลงตัวเรียกว่าถึงแม้ว่าจะทะเลาะกันอะไรอย่างนี้บางทีแบบเรื่องเล็กน้อยแต่ว่า
อืม
ถ้าคุยกันไม่เข้าใจมันก็เลยเป็นปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้นแต่ว่าก็ได้พ่อแม่ของฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นกาวใจให้เคลียร์ปัญหาให้จึงกลับมาเข้าใจแล้วก็กลับมาคืนดีกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืมก็เหมือนกับว่าเป็นผู้ใหญ่
ค่ะ
ที่แบบว่าคอยกาวให้เพราะว่าตอนนั้นน่ะที่เราไปสัมภาษณ์นิวเคลียร์มานะก็นิวเคลียร์ก็บอกว่าก็โกรธก็ไม่ได้โกรธหรอกก็แยกกันแหละก็ห่างกันก็เหมือนเลิกกันนั่นแหละแล้วก็เหมือนกับว่าเห็นบอกว่าเอาหลังจากวันนั้นนะเขาบอกว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่เพชรจ้าเหมือนจะไปหาคุณพ่อของนิวเคลียร์แล้วก็เหมือนกับว่าเอาคุณพ่อนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
มาเคลียร์ด้วยมาร่วมวงสนทนาด้วยก็มาเคลียร์แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นกาวใจนั่นแหละมาแบบว่า
อืม ค่ะ ก็ได้คุณพ่อคุณแม่ของฝ่ายหญิงก็เลยได้กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งอืมค่ะ
นะครับนะก็ต้องรอติดตามดูว่าความรักของทั้งคู่นั้นจะเป็นยังไงเกิดมันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละเนาะความรักมันไม่ได้มีอะไรที่มันเรียบไปเลย
ค่ะ จะหวานไปตลอดมันก็ไม่ใช่ค่ะ
ถูกจะดีแบบก็ดีไปตลอดเลยไม่มีหรอก
ก็ต้องเหมือนลิ้นกับฟันน่ะต้องมีปากเสียงกันบ้างนิดนึง
มันต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้างนะไม่มากก็น้อยนะครับเดี๋ยวตอนนี้พักเบรกกันดีกว่าครับผมช่วงหน้าใครที่แบบว่าคิดถึงสาวแพทณปภา
ค่ะ ค่ะ
ต้องขอบอกว่าครั้งนี้เหมือนกับว่า มีคนจับตามอง
อืม
ว่าเอ๊ะ ใหญ่ขึ้นหรือเปล่า
เออแอบไป up size มาหรือเปล่า
อะไรใหญ่
ค่ะ
<laughs> ไซส์อะไรจะใหญ่นะครับนะเพราะว่าดูเหมือนเธอเป็นดาราหน้าใหม่
<laughs> ค่ะ อืม
<laughs> หน้าใหม่ของวงการนะครับพักเบรกกันสักครู่ช่วงหน้าแพทณปภาครับ
ค่ะ
SK 999 ปุ๋ย NC เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ SK 999 ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ปิดฉากความจนเกษตรกรไทย เมื่อใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ SK 999 สนใจโทร 02 105 6666 02 105 6677